เช็ดก่อน
เสร็จแล้วนะ
รู้สึกเหงื่อ
2 1
อันนี้ไม่ใช่หางม้าหรือว่าหางนก สวัสดีเพื่อนๆชาวแฮชแท็กลองดูทุกคนนะคะ วันนี้ปอก็พาเพื่อนทุกคนเนี่ยมาย่านสุขุมวิท 26 นะคะ มาร้านด้านหลังของปอนี่เองนะคะ ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นการลองดูอะไรที่แปลกใหม่สำหรับปอมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเอาตัวเองเนี่ยเป็นแบบ ต้นทุนของการลองมากๆ <laughs> ก็คือวันนี้นะคะปอพาเพื่อนทุกคนมาร้าน Tur Hair Salon นะคะ ที่เขาเนี่ยจะมาแปลงโฉมให้ปอในวันนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่า เขามีอีกร้านหนึ่งที่เปิดคู่กันนะคะ เป็นร้านที่แบบทุกคนไม่น่าคิดว่ามันจะเปิดด้วยกันได้นะคะ ก็คือร้านนี้เลยนะคะ Alimente นะคะ เป็นร้าน bakery ตามสั่ง จะตามสั่งยังไงเนี่ย เดี๋ยวปอจะพาทุกคนเนี่ยไปลองดูกันที่หลังเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราพากันไปชมร้านด้านในเลยดีกว่านะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นร้านซาลอนหน้าตาแบบไหน แต่บอกเลยนะคะว่าแปลกแหวกแนวมากๆ ตามมาเลยดีกว่า มาเลย และเราก็เข้ามาถึงด้านในของร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยเขาเป็นร้านซาลอนทั้ง 3 ชั้นกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปอพาเพื่อนทุกคนเนี่ยขึ้นไปชมชั้น 2 กันก่อน ตามมาเลย บรรยากาศที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าเข้ามาแล้วไม่เหมือนร้านซาลอนแต่อย่างใด <laughs> คือพี่เจ้าของร้านนะคะ เขาชื่อพี่บิลลี่เนาะ เขาตั้งใจตกแต่งบรรยากาศภายในร้านเนี่ย คือให้มันเป็นเหมือนแบบ like home อะไรเงี้ยแบบเหมือนมาตัดผมบ้านเพื่อนหรือตัดผมอยู่ที่บ้าน แล้วก็ต้องการความเป็นธรรมชาติสูงมาก โดยที่การตกแต่งแต่ละอย่างเนี่ยก็คืออย่างเช่นพวกต้นไม้ก็จะเป็นความธรรมชาติสูง คือต้นไม้จริง <laughs> หรือว่าแสงนะคะที่เข้ามาเนี่ยทางรอบตัวร้านส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นแบบกระจกเนาะบานใหญ่ๆนะคะ เพื่อให้มันโปร่งแสงเราก็จะได้รับแสงจากธรรมชาติ และโซนตรงนี้นะคะ ไม่ใช่โซนนั่งคาเฟ่ชิลๆแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นโซนที่สามารถนั่งตัดผมได้จริงๆนะคะ ทุกคนถ้าสังเกตแล้วเขาเป็นแบบโต๊ะตัดผมนะคะ แล้วเขาก็จะเอากระจกมาตั้งไว้ให้เราตรงนี้ คือแบบกิ๊บเก๋มากๆ และด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นร้านตัดผมนะคะ และก็ร้านคาเฟ่ในร้านเดียวกันเป็นแบบ 2 in 1 เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆจะตัดผมไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วก็ชิมกาแฟนั่งชิคๆชิลๆทาน bakery ไปด้วยก็ได้ คือแบบ เฮ้ย มันดีอะ และก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามุมนี้เป็นอะไรที่เป็น signature ของร้านมากๆ คือสวยมากนะคะสำหรับการมาตัดผมในครั้งนี้ คือเขาบอกเลยว่าใครมาเนี่ยก็จะ request ว่าเฮ้ยฉันขอตัดโซนนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเรามองไปนะคะ มันจะเป็นอะไรที่โปร่งโล่งสบายมาก เป็นแสงที่ได้จากพระอาทิตย์ 100% แล้วก็มีต้นไม้จริงนะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ก็คงไม่แปลกใจเนาะว่าถ้าใครมาเนี่ยก็คงอยาก request โซนนี้เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็คงแบบตัดผมแบบเก๋ๆแล้วก็ได้รูปแบบเก๋ๆกลับไปด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่า เปลี่ยนทรงแล้วจะเป็นยังไงนะคะก็ รอดูกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะ
เดี๋ยวรอช่างแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ อันนี้นะคะเห็นพี่เขาบอกว่าทุกครั้งที่เวลาลูกค้ามาเนี่ยก็จะเสิร์ฟน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นน้ำเครื่องดื่มเนาะแล้วก็เป็นขนมนะคะ ที่ทุกคนสามารถ หยิบทานแบบตอนรอช่างอะไรเงี้ยชิลๆได้นะคะ
แต่ว่าเขาอยากได้มาเติมเลย ได้ได้เลยได้เป็นได้ พี่ขอตัดคร่าวๆเพิ่มอีกนิดนึง
อันนี้ไม่ใช่หางม้าหรือว่าหางน้องแต่อย่างใดนะคะ
โอเคค่ะ
ผมโอปอเอง อันนี้นะคะเราก็ตัดไปเพื่อบริจาคเขาก็จะ
ผมภาพแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเพิ่มอีกนิดนึง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
คำตอบคำเดียวที่จะออกจากร้านนี้ไปได้คือสวย
สวย
คือถ้าสมมติว่าไม่สวยก็ต้องสวยนะ เพราะว่าเราลองดูมันไม่มีคำว่าผิด
ใช่ ไม่สวยก็คือไม่ให้ออก
แทนแล้วก็จะเป็นมิติใหม่ของการรีวิวร้านเค้กนะคะ ในร้านทำผม เนื่องจากเขาเป็น 2 in 1 อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ระหว่างที่เรารอผม 45 นาทีปอปอก็เลยขออนุญาตรีวิวเครื่องดื่มไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเริ่มหิวแล้วอะเราต้อง 45 นาทีอะไรเงี้ยก็ผมจะได้สีที่ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นมาเลยดีกว่าวันนี้นะคะ เราก็เลยขอเมนู signature ของทางร้านนะคะ แต่ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะปอแอบแบบเกริ่นไปแล้วนะคะ ว่าจริงๆร้าน bakery ร้านเนี้ยเขาเป็นเหมือนแบบ bakery ตามสั่งอะคือเราสามารถแบบ request ได้ว่าเราอะชอบหวานมากหวานน้อยหรืออยากได้เมนูแบบที่แตกต่างจากในนี้ก็ได้ถ้าเขามีแบบวัตถุดิบนะคะเขาก็จะทำให้เราเลยตอนนั้น <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบ ฉันมาร้านเนี้ยฉันสามารถ request ได้ทุกอย่างตั้งแต่เส้นผมยันอาหาร <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ที่ปอสั่งมาเนาะก็จะเป็น เครื่องดื่ม2อย่างแล้วก็ขนม2อย่างนะคะ เครื่องดื่มก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะคือหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะจะเป็น cookie and cream latte นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ นี่เป็น dark เอ้ยไม่ใช่ dark <laughs> แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะเป็น black cocoa นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อน คือข้างล่างเขาแบบ เนื่องจากเขาเทแบบตัว black cocoa ลงไปนะคะ ข้างล่างก็เลยเข้มข้นมากมันก็เลยยังดูดไม่ขึ้น คือต้องบอกก่อนเลยว่าร้านเนี้ยเขาจะไม่เน้นแบบของที่หวานเลี่ยนเกินไป ถ้าใครไม่ชอบทานหวานก็สามารถ มาลองดูได้เลย เดี๋ยวเราขออนุญาตไปล้างผมก่อนได้ไหม <laughs> แล้วเดี๋ยวเรากลับมารีวิวกันต่อ <laughs> เป็นการรีวิวที่แบบสนุกชอบค่ะ ไปล้างผมกัน เมื่อกี้เราไปล้างสีผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราสั่งน้องมาแล้วเนาะเราก็จะทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดค่ะเราก็จะทำไปด้วยแล้วก็ทานไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับผมตามสบายได้เลยฮะ
ได้ ตามสบายเห็นไหมพี่เขาบอกอยากทำอะไรก็ทำเถอะ <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นเรามารีวิวอาหารตรงหน้าต่อกันดีกว่านะคะ เราจบกันที่อะไรเครื่องดื่มเนาะเราแนะนำไปแล้วทั้ง2อย่างนะคะ ที่เป็น signature ของร้านเนาะแล้วก็น้องขนมอีก2ชิ้นนะคะ จริงๆเขามีขนมถึง4แบบด้วยกันนะคะ ก็วันนี้ขอรีวิว2อันเบาๆกรุบกริบกรุบกริบก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งที่ร้านของเขาต่อนะคะ อันนี้ปอก็ขอสั่งเป็นตัวนี้เนาะ ฟาวเรตนะคะ ก็คือเป็นขนมเค้กเหรอ จะเรียกว่าเค้กไหมอะเพราะว่าเขาแบบ เป็น dark chocolate แบบไร้แป้งอะแต่คือก็ไม่ได้ clean มากขนาดนั้นนะ แต่ถ้าสายคีโตเนี่ยก็สามารถทานได้นะคะ เป็นพิเศษเลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ กับอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้คือเราทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง <laughs> กับอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าโยเกิร์ตเลมอนเนาะ ชีสเค้กนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน คือหลายคนอาจจะแบบคิดมานานแล้วเนาะว่าเวลาทำผมทำไมต้องนั่งทำเฉยๆกับนั่งดูกระจกว่ารอลุ้นว่าเฮ้ยฉันจะสวยหรือไม่สวยทั้งๆที่
ใช่
ท้องฉันเนี่ยหิวมาก เพราะฉะนั้นดีค่ะคือ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ถูกเนาะเราจะสวยไม่สวยแต่เพื่อไม่ให้มูดดี้มากกว่าเดิมคือท้องเราต้องอิ่ม
ใช่ครับใช่
คือถ้าพูดด้วยการตกแต่งก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะดูเนื้อเขาน่าจะแบบแน่นๆนะเนาะเดี๋ยวเราลองชิมกัน เขาบอกว่ามันก็จะแบบไม่ได้หวานมากแล้วก็จะไม่ได้เปรี้ยวเกินไปนะคะแล้วก็จะมีความหอมของโยเกิร์ตเนาะ น่ากินอ่ะ อร่อย คือแบบ ตัวครีมชีสของเขาอ่ะไม่หวานจริง แล้วถ้าใครเป็นสายโยเกิร์ตเงี้ย ก็คือหอมโยเกิร์ตดีมากนะคะแล้วก็มีกลิ่นเลมอนมาด้วยแบบมันทำให้ feel แบบไม่เลี่ยนอยากกินคำต่อไปเพราะฉะนั้นอย่ารอ แล้วก็มาถึงเมนูสุด love ของวปอนะคะคือเป็นคนชอบกิน ช็อกโกแลตมากแต่ว่า ไม่อยากกินช็อกโกแลตที่แบบเป็นเค้กที่แบบแป้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมาลองดูข้างบนเขาก็จะตกแต่งด้วยวิปครีมกับตัวมาร์ชเมลโล่นะคะ อันนี้เนื้อเขาก็จะแน่นๆนิดนึงเนาะอันนี้จะไม่ได้มีไส้นะคะความแน่นเยอะมากเลย เหมือนเค้กร้านนี้แบบเน้นการกินแบบ feel ไม่ต้องเคี้ยวอะ คือพอกินไปปุ๊บละลายเลยอะ
สวัสดีครับ
หอมตัว dark chocolate มากนะคะแล้วก็ มันมีความแบบ หนึบหน่อยๆ แต่แบบ มันละลายง่ายมากเลยมันแบบ ค่อยๆสลายหายไปแล้วก็ลงท้องไปแล้ว กินหมดก้อนแล้วยังไม่รู้สึกอะไรต้องสั่งอีก คือรสชาติดีจริงแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่น่าอ้วนเนาะเพราะไม่ได้มีแป้ง <laughs> คิดเข้าข้างตัวเอง คือดีค่ะ บรรยากาศก็ดีเนาะตัดผมก็ได้กินก็อร่อยด้วย อันนี้คือจริงมากนะคะทุกคนทำผมไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยจริงเราไม่ได้แบบว่าแอบแต่อย่างใดนะว่าเฮ้ย หน้าม้าไม่เลยจริงๆคือเนี่ยแหละ จะหมดแล้วอร่อยมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็เป็นลุคใหม่ของปอที่ request พี่เขาเอง <laughs> คือตอนแรกเนี่ยเราก็แบบว่ากะจะทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ สรุปสุดท้ายแล้วปอปอก็เปลี่ยนวินาทีสุดท้ายพี่เขาเฮ้อ <laughs> แต่พี่เขาก็ตัดให้อย่างถูกใจปอปอมากเลยนะคะอันนี้ที่ปอปอเลือกมาก็จะเป็นสีชมพูเนาะ แล้วก็ตัดหน้าม้าเตอแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นลุคเก๋ๆ <laughs> เก๋ไม่เก๋ก็ลองดู <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เนาะเราก็จะไปโซนคาเฟ่กันเลยดีกว่า เพราะว่าเราใช้ระยะเวลาตัดผมค่อนข้างนานแล้ว แล้วมันก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายคาเฟ่ไม่ทัน มันก็จะมืดแล้ว บอกเลยว่าเรามาตั้งแต่แบบ ก่อนเที่ยงอะแต่ว่าตอนนี้5 โมงแล้วทุกคน <laughs> ไปค่ะตามมาเลย นี่ แล้วอันนี้ก็เป็นร้านคาเฟ่ของเขานะคะ ซึ่งการตกแต่งของร้านเนี่ยก็จะออกแนว tropical เนาะ ซึ่งแบบอารมณ์เหมือนอยู่ชายทะเลอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ข้างนอกเนี่ยคือกรุงเทพมหานครที่แบบรถสวนทางกันไปมา แต่เข้ามาคือได้ feel แบบชิลมากนะคะ มันแบบ continue กันมากเลยอะ เพราะว่าในโซนของแบบร้านตัดผมใช่ไหมก็เป็นต้นไม้จริง พอมาตรงนี้ก็แบบเก๋ๆอีกแบบนึงนะคะ คือร้านที่เนี่ยเขาจะไม่ได้กว้างขวางเนาะก็จะเป็นร้านเล็กๆน่ารักนะคะ แล้วเขาก็จะทำขนมที่นี่เลยนะ เป็นแบบ homemade นะคะ ทุกอย่างเนี่ยทุกคนสามารถ request ได้นะคะ ว่าต้องการแบบไหน เมื่อกี้เราก็ลองดูกันไปแล้วนะคะ เมนูขนมกับเมนูแบบเค้กน่ารักน่ารักนะคะ เหลือเมนูตรงนี้เลย เป็นอะไรที่แปลกมากนะคะทุกคน คือมันจะเป็นแบบน้อยหน่านมสดกับลำไยอัญชันนมสดเนาะ คือมันจะอารมณ์เหมือน เป็นไอศครีม และเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าลำไยอัญชันนมสดนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นนมสด เราก็จะราดลงไปแล้วเราก็จะกินด้วยกันนะคะ มันจะอารมณ์เหมือนกินไอศครีมนั่นเอง ซึ่งพี่เขาบอกว่าในเนี้ยมันจะมีเนื้อลำไยอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกไม่เคยกินมาก่อน คิดว่าต้องเทหกแน่ๆ <laughs> 1 2 3เฮ้ยไม่หก กลิ่นหอมมาก เย็น คือกลิ่นมันหอมลำไยมากเวลากินกับนมคือแบบนมก็เป็นนมจืดอะไม่ใช่นมหวานเพราะฉะนั้นรสชาติที่มันได้มันก็จะได้จากลำไยแบบ 100% อะคือความหวานจากลำไยแล้วก็ความหอมจากลำไยด้วยอะไรเงี้ยทานง่ายแล้วก็เย็นมากด้วย ได้เนื้อลำไยเป็นแบบชิ้นๆเลยอะ อร่อย เราก็จะมาลองน้อยหน่ากันเลยดีกว่าอันนี้น้อยหน่าเนาะเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ กลิ่นมันก็มีความเป็นน้อยหน่านะทุกคน น้อยหน่าจริงๆด้วย คือต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวปอเป็นคนชอบทานน้อยหน่าอยู่แล้ว แล้วแบบเรารู้สึกว่าน้อยหน่ามันหากินยาก แต่ว่าที่ร้านเนี้ยค่ะเขาจะมีแบบอันเนี้ยทั้งปีนะทุกคน คือไม่ว่าจะมาตอนไหนเราก็จะได้กินน้อยหน่าแน่นอนนะคะ พอทานไปแล้วอ่ะมันก็เหมือนกันเนาะ มันก็จะเป็นแบบตัวน้ำแข็งเนาะ แล้วก็หุ้มข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อน้อยหน่านะคะทุกคน คือมันหอมแล้วก็มันหวานธรรมชาติอะ คือบางที่อะเวลาเรากินพวกน้ำแข็งใสมันก็จะหวานเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แต่คืออันเนี้ยมันหวานจากตัวเนื้อผลไม้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบ อร่อย ชอบค่ะชอบ ก็คืออันนี้นะคะ 2 เมนูเนี้ยราคาเขาก็แค่ 85 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากมาลองนะก็สามารถลองได้หรือว่าระหว่างรอตัดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หิวก็สามารถมาสั่งร้านคาเฟ่นี้ได้นะคะ สั่งได้ตลอดเวลา สมมติว่าใครนะคะที่อยากจะมาตัดผมแบบสวยๆเก๋ๆนะคะ ร้านแบบชิล feel บ้านแบบนี้นะแบบแต่บ้านในที่เนี้ยมันแบบสบายอ่ะให้ความรู้สึกที่แบบมันอบอุ่นสบายเหมือนมาหาเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสนุกมากกับการมาตัดผมที่นี่นะคะ ก็สามารถมากันได้ที่ร้าน Tur Hair Salon นะคะ หรือว่าใครเนี่ยตัดผมแล้วหิวหรือว่าอยากจะหาร้านคาเฟ่แบบสวยๆเก๋ๆชิคๆนะคะ ก็มาได้ที่ร้าน Alimente นะคะ คิดว่าน่าจะพูดถูก <laughs> Alimente นะคะ ก็สามารถมากันได้นะคะ ทุกคนที่นี่ก็จะมีหลากหลายเมนูให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองดูกันเลย วันนี้ปอปอก็ไปก่อนนะ อ๋อ ลืมบอกว่าที่อยู่ของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่สุขุมวิท 26 นะคะ หรือว่าใครจะมาทาง BTS ก็ได้เนาะ ก็ลง BTS สถานีพร้อมพงษ์นะคะ แล้วก็จะเดินเข้ามาก็ได้ หรือว่าจะนั่งตัวมอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ได้ ก็คือไม่ไกลมาก หรือว่าถ้าใครขับรถมานะคะ ก็สามารถมาจอดรถได้ที่โรงแรม The Four Wing สุขุมวิท 26 นะคะ ตรงข้ามตรงนี้นี่เองคือแบบใกล้มากๆเลยนะคะ จะเสียค่าจอดที่ชั่วโมงละ 40 บาทเท่านั้นเนาะ แล้วก็สามารถมาร้านบรรยากาศดีๆแบบนี้ได้นะคะ เป็นร้านที่ปอปอเนี่ยถูกใจมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะมาลองดูแบบปอปอเนาะ เราก็จะได้สนุกเหมือนกัน แล้วก็ได้ทรงผมสวยๆเก๋ๆแบบนี้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ปอปอก็ไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่เพจลองดูเนาะ แล้วก็ไปตาม Subscribe กับ Follow กันได้ที่ใน YouTube หรือ Instagram นะคะ ว่า porporlongdo นะคะ วันนี้ปอปอก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วพี่เขาบอกว่าควรหยุดกับการกินแล้ว
กินได้เรื่อยๆครับกินได้อยู่
แล้วก็ อ๋อยังคงกินได้อยู่
<laughs> ใช่
ว่าปอปอไม่สามารถใส่แมสได้แล้วนะคะ เราก็เลยจะขออนุญาต <laughs> เดินไปหน้าร้านแป๊บนึงเพราะว่าโซนตรงนี้เขาทิ้งปอปอไว้คนเดียว <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน